อาละโมตสาพระขาวารตตรหัโตสัมมาสัมพุทธาฝนัาตกตัไม้กูแจกู้าฟันดาบกุ้ยส้มกูแจกู้าประตดูลาที่วัต่อเ้ยเฮ้ยเฮอันนี้มัน่ม่นสู้ขวัญตกต้นไม่กูแกกู้สาในเขาเอิ้นแตงแคี่เสียคะพี่เออเขาขือนเขียนไว้หนาเดียวกันทัมันหนาไงมันหนาไ่เขาเลยเขียนใส้น แบบพ่อแอบบ้านราดบ้านสิเออน่นน่ะกูแก้กูสารเนี่ยเออเอาไม่ใช่เน่ยเพื่อสาบ้านหลอดกะว่ากันซ้ำสูคนมาจ้องมาจุกกูดอกกูฉันนั้นพอแห้งแล้วล่ะเออเอาอาสีสีมันนี่เป็นมาสันวันนี่เป็นมันดีวันเสียสีอารามุตะศกโจกอันนี้แม่งโจกไม่ใช่จันบ่เนาะ เออขันนั่นนี่แมนขันไม่ไงแพงบอเออแมนโช่วยขวานแล้วไปส่งเลานเด้อโอ้ยส่มาใส่ชงไว้ใส่แล้วเนี่ยมันจะเสียของเลาหรือโอ้ยพูดอะไรทีไปรักเอาอยู่หันโอ้ยยันไม่ไอสัมพันรักเอาโอ้มันมีคนรักเคยวัดดอกนั่นหละนั่นน่ะน้ำไปเห็นอยู่บ้านมันเขียนอะไว่าวัดน่ะมันตัวเอามั้วัวตูนซื้อกุยแล้วุ่นวัวตูนนะ แม่สิสิมื่อีนเป็นเมื่อสันวันนีนเป็นวันดีวันเสด็จอรรมูตะโสกสิทธิโชคราชสร้างพัฒนาถวยเถาพร้อมให้เจ้าตกแต่งภาขวัน มีม้อนมาหลายหลากมันนี่คกกับซากกัดเสีได้เจ๊กันเออของมันนี่สองขาสั้นสับสอดสองขากอดเป็นเกี่ยวเที่ยวทั้งเป็นโขกเบ่งยังมุ่งนีโขกมันนี่เห็ดยางงอกสิกินเตาหลังโคนเออโหโอนไตลบเหล็กฟาดจนดากสีกมันนี่เกลียดยังเวียกสิขับมุมมักธีดาเว่ามาเยอะขวัญเออมาเยอะขวัญเออสงกาเออ สงกาใส่อีกอยู่เ,ยนเนี่ยเอ้าสงกาบลรมีสิ่งบ้านเมียโคกนั่นเนี่ยโอ้ยอันนั้นเนี่ยเม,มียพระยสมบูรณ์ไทยเฮียนคอยรอกไทยสงกานั่นพันติไทยเฮียนคอยนู้นัออ่นวันเราพักกันจองมาข่าย ขายมัดมาหวันไฟ่มา่มาเจ้ขวัญอ้ยขวัญสองเต่าไก่เปิดดอกสาดอลาเด้อขวัญสองขาไก่เจ้าจ้างบอกขันเห็นบักหัวถอกเจ้าจะตึงโต๊ะไก่ง้ยมมันเข่าไปไหนให้เจ้ายุ่มให้เจ้ายุ่มคนเจ้าซุ่มจะได้จมมาหนาวโซงมือเช้ากอดเอวให้แน่นดักจะได้ถึงแป้นห้อนขึ้นหัวงูจ้องอ่างบนเนอลาเด้อขัองเสียงคั้งอันอันขนัญึ้งสั่นทั่วทั่วขนัญอลูกสับหลาสับหลาสาตุนโอพันเตสังโ์พอพอลอยเศ้าลอยศ้า บ่จ้องไม่ถัาคงหรอกหยยบเลยควรจะไปน้องขางนันเพืองพูอยู่ในเราหรือหากนอนอยู่ใต้เราได้ยินเสือนี่คอยมั่ ว่ามาเนื้อควัญเอ้ยมาเอาเออทั้งอํางามบมุนคอยแต้นเก้ีวพี่พงแดงแดงเอาน้ำแดงหยอดใบแั่นแพ่งให้ตั้งแต่ควันท่านึ่งขวัญมิสอนให้เอามานังเน่จำบ่พอสิโซดเราก็ได้โตคอยบอขินควันได้ขวันยาไปหาฉินก่อยใส่ขันนะลงเสียมอเขาแอบแทฉขวัญเจ้าหปหางไกลมันทีเป็นไปไหมในตับหัอเขาว่าขวัญ เจ้ากิ่สาขลับล่อยซอยใส่ดอกใส่ดีโอ้ยขอบริษัทเราเลยท่นเจ้ากินนะทั้งที่ดีมากกินน้าข่อยทั้งงามงามบนข่อยแดงเจ้าพี่พงแดงแดงเอาน้าแดงหยอดทําไม่ควรจํากระนํำลงเขียนเพชรเพชรลอยคงขับต้าไปหาหอนง้ำเข้าไปเอาฝืนที่ร้องหากันเหมือนตันยาได้มิเงายานฟันฟุ้นหรือฟันให้ฟันเสีตาไม่ไพก็อย่าได้บานเปร้ยคมเจ้ากระยาเพ่ง เขาเสียใจลงหมอนี่เต่าเอาคอานำคำคอยบอกให้เจ <No ้าจำให้นอนอยู้ใจเราตาเอ็นขึ้นมันบอกข้นเป็นแล้วมันตายน่วยง่านาะเต็มน้ำสว่างโอ้เนี่ยน้ำสว่างไยก้าบอเป็นแม่ใหญ่ เมนยังเมนยังเนี่ยถึกกินแล้วเนี่ยมุดตัวมุ้ยคืนแนหลายตัวติดเเอวังก็ไม่ด้วยปากกาได้แค่นนี้เห็นีเมียว่ามันเจริดังวิตตีโตมันกินมากคืออากูตีเฮ้ยมแล้วเมนแล้วเปล่าาไฟผูกแขนช่ไมไฟผูกแขนไฟผูกแขนดใส่มีบปล่าไฟมไแม่ไฟบมมีไฟดิอ้าบมมีไฟเขาแม่ักคามาล้วะ อาพผาขาม่าจังเลยเจ้เนี่ยผาขาม่าเขาก็ไฟด้วยตาเขบวกเคลือดตัหมาตาม่หละขอวเมียนล่ะอ้ยดูว่าเถือกแกวอเอปลุกเปลยนบ่ละเปลี่ยนบ่มีบ่กคาถานมียเราเปนเนาะเออขอดไฟขอดไฟไอมัทสมิงเก๋คนขายเคห์เฮงเลยนะผาใครเฮโน่พิศโเหินสวด่ได้บวนกันยอนหพ้วโอ้ยนะลูกะพ่อผมกแก้นไห เออบัดนี้ผัวแขนเท้าให้คนหน้าผัวแขนหัวให้คนยุคนจะมาหอนีบ่บ้าเท้าให้ยูดีมุดน้ำจะได้เห็นคนผู้จกหูจะได้เห็นแขนสันออ่นผัวเมียกันยัดสี่ปล่อยสี่เสงเออแม่นนย่าเลือกย่างเลือกห้ตอนน้ำตอนกลุ่มเบาหน่องเขาใส่เผายา่างกินเขาให้แม่แพงกินก่อนเานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดได้ว่าย่างกินเขาให้แม่แพงกินก่อนมันบ่ถึกย่างกินเขาให้ผัวแพงกินก่อนโอ้ยเมียกินก่อนผัวอ่ผัวจะไหนเมียก็เพชรปนอยูอ่ไหม ขาซึมแล้วาจค <sink. S 1> ่อยจมอมาทวหนไหมอ้ม่แล้าอีหาเนีกินฮอดเย้มปาคอเบิดนเียงนันอนแบบห่หัอเจ้าให้ํำลงให้เป็นพวกเจ้าเมื่อทิพวตพิกแต่ไม่ยิบใส่ตาหญ้าสักไก่หญ้าตายเออนี่ลคมก้อนใหญ่ก้อนจีมาก้อนีมาก็คือก้อนสีเล็กขนาดเล็พวกพิกตันแตกแผลๆโอ้ยอันนี้ลคมมกความสห้แล้วมื่อแล้วจะค่อยพักกันสูตรนั่เรื่องห่านด้่แล้วแล้วบัโอ้ชังคนั้น่นยงรับยัง รับพร่อนก่อนรับพร่อนก่อนแม่ยาทาวลีว่าพ่อนของคนอยู่แต่ขาของหม้ใส่หางขาออี้มินก็ยังให้ขาดต้นคุยคนก็ยังให้ขาดหิ้งแล้วก็ตีสับเพลแล้วก็ยุ่มจึ๊กจกติกอ้นนี่แหละกูมองมองกูมากกับมองจึ๊กจก